สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่อง เช้าวันที่ 25 เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ เป็นวันพฤหัสพอดีเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ <coughs> เมื่อวานนี้ แม่ครัวลงไปวัด ปู่ว่าพระสีวลีมาละเด้อแม่ครัว อ่ะ มื้อนี้พระสีวลีมาแล้ว แม่ครัวก็สิฟ้าวเอาไปส่งให้พี่น้องเอฟซีเด้อค่ะเด้อ ผู้สั่งจองหลวงปู่ทวดกับพระสีวลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <coughs> แม่ครัวจะไปส่งของแล้วเด้อ วันนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ เดี๋ยวแม่ครัวก็เคยบอกแล้วว่า ถ้าของมาแม่ครัวสิออกไปทางคลิปว่า เพราะว่าหลายคนเนาะค่ะเนาะ สิโทรบอกสุผู้สุคนก็อาจจะบ่ไหว ถ้าผู้ใดได้รับของแล้วก็โทรมาบอกแม่ครัวนำแน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แม่ครัวจะไปส่งของให้มื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง หลวงปู่ทวด คนที่สั่งหลวงปู่ทวดนำแม่ครัวเด้อค่ะ <coughs> มื้อนี้แม่ครัวจะไปส่งให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ เอาค่ะ พี่น้อง จักเฮาเว้าฮอดไสละเนาะ เมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะ มีสายเอฟซีโทรเข้าเนาะค่ะ จองเหรียญเมื่อกี้นี่ อ่ะ บ่เป็นหยังค่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิไปส่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพระสีวลีก็มาแล้วนะคะ เอา ใกล้หวยจะออกแล้วเนาะค่ะ อีก 4 5 6 มื้อกะหวยออก เอาพี่น้อง สำหรับทุกอาจารย์กำลังไหลเข้ามา อาจารย์ใดก็ตาม คือว่าอาจารย์ใด เซียนใด หรือว่าสำนักใด ที่เห็นว่าแม่ครัวมีความสามารถเอาแนวทางของท่านมาเดิน มาฝากพี่น้องเอฟซีทางช่อง หรือว่า <coughs> มาฝากพ่อแม่พี่น้องได้กะ โทรเข้ามาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะเด้อ 0985681108 นี่คือเบอร์แม่ครัวค่ะ ติดต่อได้ แต่ตอนนี้เวลานี้โทรศัพท์แม่ครัวโทรกลับไม่ได้ค่ะ แต่รับได้ค่ะ ผู้ใดโทรมา ถ้าแม่ครัวรับบ่ทันหรือว่าบ่ได้รับกะโทรมาใหม่เด้อค่ะพี่น้อง โทรดูๆ เพราะว่าบางครั้งแม่ครัวก็ใช้โทรศัพท์ บางครั้งแม่ครัวกะสิบ่อยู่นำโทรศัพท์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> ขอบคุณทุกเซียนเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกอาจารย์ที่ส่งแนวทางเข้ามา แล้วกะแม่ครัวก็อาจจะทยอยลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็พยายามทยอยลง ทยอยลง มื้อละคลิปสองคลิป มื้อละอันสับคะเข้ากันไปเนาะค่ะเนาะ <coughs> คละเคล้ากันไป แล้วก็สำหรับเอฟซีผู้ขอเซียนบ้านดุงคนป่ายาง เดี๋ยวแม่ครัวก็สิโทรหาเพิ่นมื้อนี้เด้อค่ะ คันเพิ่นรับก็แสดงว่าโอเค เพราะว่าเพิ่นยากหลาย เทิงกรีดยาง เทิงอันเลี้ยงงัว เพิ่นว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดเลขว่าซั่นเพิ่นว่า เอาก็บ่เป็นหยัง แม่ครัวก็สิพยายาม เพราะว่าเอฟซีขอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเซียนทุ่งสวรรค์จะลงมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ <coughs> แม่นนทบุรี เดี๋ยวแม่ครัวก็สิโทรหา พยายามโทรหา ค่อยๆ โทรไปมื้อละเล็กละหน่อย มื้อละคละเคล้ากันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อดใจรอจักหน่อย ใจเย็นๆ เด้อค่ะ อย่าใจร้อนคืออากาศเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือมื้อนี้ล่ะ แม่ครัวสิมาตามพาเอฟซีไปตามเบิ่งว่า สายด่วนเพชรเมืองจันทร์ งวดที่ผ่านมาจับคู่บ่ถูก แต่ว่าสายวิ่งมาเทิง 7 เทิง 8 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายด่วนเพชรเมืองจันทร์ แม่ครัวสิพาพี่น้องเอฟซีหรือว่า <coughs> คุณพ่อคุณแม่ไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ให้เพชรเมืองจันทร์สิมาตัวใด ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาค่ะ <coughs> แม่ครัวขอแจ้งข่าวแหน่เด้อค่ะ อาจารย์ยางสีเด้อค่ะพี่น้อง แม่ครัวประกาศไปทางอันช่องเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ยางสีตอนนี้เบิ่งคลิปแม่ครัวอยู่บ่นอ แม่ครัวหลงเบอร์ท่านหรือว่าลืมเบอร์ท่านเด้อค่ะเด้อ เอฟซีขอแนวทางท่านมาหลาย โทรมาหาแม่ครัวแหน่เด้อค่ะ อาจารย์ยางสี กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อค่ะ อาจารย์เด้อ โทรมาหาแม่ครัวด่วนแหน่เด้อ เพราะว่าแม่ครัวหลงเบอร์ท่านไว้แล้ว บ่ฮู้ไปหาแล้ว แม่ครัวหาไสก็บ่เห็นเนาะค่ะพี่น้อง <coughs> สำหรับเบอร์อาจารย์ยางสีเด้อค่ะเด้อ หลักหน่วยล่างของท่าน เอฟซีขอมามากเด้อค่ะ อาจารย์ โทรมาหาแม่ครัวด่วนเนี่ยค่ะ ตอนนี้เบิ่งคลิปอยู่บ่น้อค่ะ ถ้าเบิ่งคลิปก็โทรมาหาแม่ครัวแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าเอฟซีขอแนวทางหลักหน่วยล่างท่านมามากค่ะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ <coughs> บาดนี้เฮามาเบิ่งแนวทางของสายด่วนเพชรเมืองจันทร์เนาะค่ะเนาะพี่น้อง <coughs> วิ่งบนหลัก 10 ว่าซั่น อันมา 10 ล่าง มาหน่วยบน 7 กับ 8 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> วิ่งหลัก 10 เพิ่นว่าซั่น บาดเพิ่นมา หลักสิบล่าง หลักหน่วยบนพี่น้อง มาเทิงสองตัวเด้อ มาเทิง 7 เทิง 8 แต่ว่าสายด่วนเพชรเมืองจันทร์จับผิดเนาะค่ะ จับคู่ผิดไปหน่อยนึง แต่ว่าจับหลักสิบถืกอยู่ค่ะพี่น้อง ถืกล่าง แต่ว่าผิดบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าหลุดเด้อ แต่ว่าสายวิ่งสายแล่นยังเดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของสายด่วนเพชรเมืองจันทร์ รอบนี้เพิ่นสิมาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตค่ะพี่น้อง รอบนี้สายด่วนเพชรเมืองจันทร์มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาจารย์ย่างสีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาจารย์ย่างสี เบิ่งคลิปแม่ครัวอยู่บ่น้อ ที่ท่านได้ลงคลิปกับแม่ครัว แม่ครัวหลงเบอร์ท่านไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ จักเอาเบอร์อาจารย์ไว้ไส เด่นบน โทรมาหาแม่ครัวแหน่เด้อค่ะ เมื่อวานนี้แม่ครัวหาแล้วค่ะ เบอร์บ่เห็นค่ะ เด่นบนหลักสิบ อ่ะ พี่น้อง สำหรับสายด่วนเพชรเมืองจันทร์เด้อค่ะ หลักสิบบนวิ่ง 6 กับ 0 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ จับคู่มี 02 03 65 แล้วก็ชุด 3 ตัวเด้อค่ะ 602 603 265 แล้วก็ 365 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับสายด่วนเพชรเมืองจันทร์เด้อค่ะ สายวิ่งสายแล่นเพิ่นยังเดินดีอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ <coughs> จับคู่พลาดไปหน่อยนึงค่ะ สำหรับเด่นล่างหลักสิบ 2 เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จับคู่มี 27 กับ 28 สองคู่เด้อค่ะ ตัวกันมี 37 38 แล้วก็ 72 เอาให้พี่น้องพิจารณาเด้อค่ะ มักกะจั่งค่อยจัด บ่มักกะถัดไป ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่น เข้าที่ 7 กับ 8 เนาะค่ะ <coughs> ส่วนหลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะ เข้าที่ 7 กับ 8 เลขวิ่งเข้าทั้งสองตัวเลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าจับคู่พลาดไปเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักกะจัด บ่มักกะถัดไป ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน อ่ะ ขอบุญขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ และกะทุกติดตาม กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา <coughs> มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ